สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผม คลิปนี้นะครับเป็นทรงง่ายๆนะครับที่อยากจะนำมาเป็นแนวทางให้กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับเป็นการตัดตามความต้องการของลูกค้าตัดตามสั่งนะครับด้านข้างท้ายทอยนะครับจะไล่สูงนะครับคล้ายๆรองหวีสูงนะครับหรือว่าเปิดข้างรองทรงสูงนะฮะ นะครับอันนี้จะขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับเสร็จแล้วผมก็จะ เก็บขอบผมนะครับด้านบนนะครับให้มันเชื่อมกันนะครับส่วนผมด้านบนนะครับลูกค้าให้เล็มปลายนิดหน่อยแล้วก็ซอยบาง นะครับจะไม่ได้ตัด สั้นนะครับจะเป็นการตัดสั้นด้านข้างท้ายทอยด้านบนไว้ยาวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเป็นความชอบของลูกค้านะครับเราก็ทำตามความต้องการนะครับเป็นทรงง่ายๆนะครับที่อยากจะให้น้องๆนักเรียนเจ้าผมดูแล้วก็นำมาไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อเจอ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับทำยังไงให้มันดูสวยทำยังไงให้มันดูเนียนนะครับก็นำมาไปเป็นแนวทางกันนะครับด้วยลักษณะผมของลูกค้านะครับค่อนข้างที่จะ จะฟูนะครับจะไม่เป็นทรงเวลายาวนะครับลูกค้าก็เลยต้องตัดด้านข้างหรือว่าท้ายทอยให้สูงนะครับเป็นการ เปิดข้างรองทรงสูงสั้นนะครับไว้บนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับมาไล่เก็บงานนะครับให้มันสั้นลงไปอีกนะครับนะฮะ ด้านข้างก็ถ่ายขึ้นไปสูงนะครับ หลังใบหูนะครับสังเกตดูว่าเวลาใช้ ฟันรองในการไล่เก็บงานนะครับ ด้าน ข้างใบหูลูกค้าเราต้องตะแคงนะครับเพื่อไม่ให้มันกินเต็มใบนะฮะท้ายทอยก็เหมือนกันไถนะครับให้ความสูงอยู่ระดับเดียวกันนะฮะ เป็นทรงง่ายๆนะครับลองดูก็แล้วกันนะครับ ทรงแบบนี้นะครับเราจะไม่ได้เก็บงานอะไรยากมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเรา ใช้ฟันรองนะครับแล้วก็เก็บขอบผมให้มันเชื่อมกันให้มันดูเนียนดูกลมกลืนแค่นั้นเองข้างบนเราก็ไม่ได้ ตัดสั้นมากนะครับ หลังจากที่ใช้เบอร์หนึ่งเสร็จนะครับผมก็จะปรับคันโยกไปด้านหลังเพื่อเก็บขอบผมนะครับให้มันนวลนะครับง่ายในการใช้หวีในการไล่เก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการประหยัดเวลานะครับในการทำงานนะครับมันจะได้ เก็บงานได้เร็วจบงานได้ไวนะฮะเป็นการเก็บขอบผมให้มันดูกระชับขึ้นให้มันดูนวลขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทางของช่างแต่ละคนนะครับ บางท่านก็อาจจะมีแนวทางนะครับที่แตกต่างกันนะครับสำหรับผมเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็หลากหลายวิธีที่เราสามารถประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะครับ ลองดูแล้วก็นำมาไปเป็นแนวทางกัน เห็นไหมหลังจากที่เราปรับคันโยกไปด้านหลัง เราเก็บขอบผมมันก็จะดูนวลขึ้นง่ายๆเองนะครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับ เช็คดูตรงไหนที่มันยังไม่เนียนหรือว่ายังไม่กลมกลืนเราจะได้เก็บงาน เสร็จแล้วก็ใช้หวีใหญ่นะครับ มาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ การใช้หวีใหญ่เก็บงานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับผมแล้วก็จะใช้วิธีนะฮะยกนะครับ เป็นแถวๆเล็มปลายผมนะครับ จะไม่ได้กดหวีนะครับ เราเช็คดูว่าตรงไหนที่มันยังไม่นวลหรือว่ายังไม่กลมกลืน เราก็ใช้หวีนะครับ ตักขึ้นแล้วก็เล็มปลายผม ตักขึ้นแล้วก็เล็มปลายผม จนกว่ามันดูนวลดูเนียนนะครับ ดูเท่ากันแค่นั้นเอง ขอบผมแล้วก็กันให้มันเป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงนะครับ มันจะได้ง่ายในการเก็บงานนะฮะ เห็นไหมครับ ยกลอยๆนะครับ เล็มปลายผมไปเรื่อยๆ ทำเป็นแถวๆนะครับ สายตาก็ เช็คดูนะครับ ตรงไหนที่มัน ยังเป็นคลื่นอยู่ ยังไม่นวล ยังไม่เนียน เราก็ไล่เก็บให้มันดูนวลเนียนที่สุด เวลาเรามาทำงานจริงๆนะครับ อยู่หน้างานแล้ว เราจะเจอหลากหลายนะครับ ลูกค้าหลากหลายความชอบหลากหลายลักษณะศีรษะลูกค้านะครับ เราก็ต้อง ทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ หัวสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เราต้องทำออกมาแล้วให้มันดูดีให้มันดู ประทับใจลูกค้านะครับ เราถึงจะมีลูกค้าประจำกัน หลังจากที่เราไล่เก็บขอบผมด้านบนเสร็จนะครับ มันก็จะออกมาดูกระชับขึ้น ดูกลมกลืนกันมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยด้านบนกันนะครับ เป็นการ เล็มปลายผมนิดเดียวนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะไว้บนนะครับ ให้มันดูหนาดูยาวนะครับ นะเป็นความชอบของ แต่ละคนก็แล้วกันนะครับ เราก็ทำตามที่ลูกค้าสั่งลูกค้าต้องการนะครับ ลองเล็มปลายผมดู ลองเซตดูนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการซอยผมด้านบนนะครับจับเป็นช่อๆนะครับเช็คดูนะครับปลายผมมันยาวแล้วก็เล็มออกนะครับเสร็จแล้วเราก็มาซอยบางให้ลูกค้านิดนึง ซอยแค่มันพอเซตได้นะครับเวลาเราเซตแล้วมันเข้าทรงหรือว่ามันกระชับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ซอยบางมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็เป่าทำความสะอาดนะครับลองเช็คดูว่ามันเข้าทรงดีไหมนะครับก่อนที่เราจะจบงานนะครับ ยังไงก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับดูจบแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่างดิดด้วยกันแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเป่าทำความสะอาดเสร็จนะครับผมก็จะมาเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับตรงขมับตรงจรตรงท้ายทอยนะครับผมก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับแต่ว่าผมจะโยกคันโยกไปข้างหลังนะครับเพื่อไล่เก็บให้มันดูเนียนขึ้นหรือว่าให้มันสั้นลงนิดนึงหลังจากที่เราใช้เบอร์หนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับนะฮะเป็นการ เก็บงานให้มันดูเนียนนะครับมันจะไม่ได้กินสั้นหรือว่ากินเยอะจนเกินไปนะครับตรงไหนที่มันยังดูไม่เนียนนะครับมันก็จะช่วยให้เรา เก็บงานได้เนียนขึ้นนะครับเป็นการ ใช้ฟันรองนะครับในการ ช่วยเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า แต่ว่าเราปรับคันโยกมาด้านหลังนะฮะมันก็จะดูไม่ขาวจนเกินไปหรือว่าไม่สั้นจนเกินไปนะครับเป็นการช่วยเก็บรายละเอียดโดยที่เราไม่ต้องใช้หวีในการเก็บงานเลยก็ได้นะครับ นะฮะมันก็จะดูขาวดูเนียนขึ้นนะครับก่อนที่จะจบงานเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับมากันขอบผมนะครับมาเก็บตรงจรตรงขมับให้มัน ดูนวลขึ้นตรงไหนที่มันยังดูด่างดูดำอยู่แค่นั้นเองนะครับ นะ นะด้านบนก็เหมือนกันนะครับสังเกตดูตรงไหนที่มันยังดูหนาดูดำดู ไม่กลมกลืนเราก็เก็บนะครับ ค่อยๆไล่เก็บมือเบาๆไม่ต้องไปกดหวีนะครับเวลาเราเก็บงานเพราะว่า เราแค่ต้องการให้มันดูกลมกลืนแค่นั้นเองตรงไหนที่มันดูด่างดูดำแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บนะครับใช้หวีตักขึ้นค่อยๆเล็มปลายผมลงไปนะครับทำเหมือนเหมือนกับทุกๆทรงนะครับสำหรับแนวทางของผมไม่มีอะไรยากนะครับ นะ ตีนผมแล้วก็ไล่เก็บให้มันนวลให้มันเนียนให้มันดูสะอาดสะอ้านนะครับ ขอบผมด้านบนนะครับที่มันดูหนาหรือว่าดูไม่เท่ากันดูไม่กลมกลืนเราก็ไล่เก็บนะครับ ตรงท้ายทอยขนอ่อนนะครับเราก็ไถนะครับเก็บงานให้มันดูเรียบร้อยให้มันดูสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นทรงที่ง่ายๆนะครับสำหรับทรงนี้นะครับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมก็สามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจความต้องการของลูกค้านะครับเราก็จะตัดออกมาได้ถูกใจนะครับลูกค้านะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับตรงจรก็เก็บให้มันดูนวลดูเนียนนะครับกันขอบให้มันเป็นกรอบเป็นทรงแค่นั้นเองนะครับมันก็จะดูสวยดูเนียนดูกลมกลืนนะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ นะครับหลังจากที่เราเก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จนะครับเราก็จบงานได้นะครับสำหรับหัวนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับนะฮะเก็บให้มันดูนวลดูเนียนแค่นี้ก็ดูสวยงามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ